ปาลินปาลิน ปัด เลขกง
ครับคุณลูกคุณหลานก็จะเป็นคนที่มีรูปสมบัติ มีทรัพย์สมบัตินะครับโตขึ้นไปตัวนะครับมีความมีสง่า หมดนะครับห้าหกสิบวัด วัดไหนยังไม่เคยไปวัดไหนไม่รู้จักนะ คุณหนูตัวเล็กๆนี่ ถือว่า มาสะสมบุญนะครับตั้งแต่อายุน้อยๆนำมีพลังบุญอันยิ่งใหญ่ ส่งผลให้ ทั้งครอบครัว
นำไปปลุกเสกในอุโบสถด้วยนะคะทุกๆวันพระหรือว่าวันที่ มีทางพระพุทธศาสนามือพวกนี้นะคะไปปลุกเสกในอุโบสถด้วยนะคะก็ขอเชิญนะคะสำหรับท่านสาธุชนคนดีทั้งหลายนะคะที่เดินผ่านไปผ่านมาอยากจะ
ปาลิน ปัดนั้นมาที่เฟงมาดิ อันเร็วเร็ว ยิ้มเลยปาลิน ยิ้มก่อน เอาปาลินเร็ว
มาเร็ว
ๆนี่
รู้แหละพอนู้แหละกองนู้ แหละ
มาเลยเลยปอ นี่เลยปอก่อน ไม่เห็นมึงสูงสูงอ่ะ
เอาเอาเอานี่นะนี่นะ
นี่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  สู้ไหมอ่ะ
มาเร็ว
สู้ไหม เอาใต้รูปก่อนเร็ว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 
ไปเร็ว
เร็ว ยิ้ม
เอาแน่แน่แน่เร็ว โอ้ชุ่งเลยชุ่งเลยชุ่งเลย
ใต้หมุงข้างเนี่ยมันจะรู้ว่าสู้
เอาเลยไปเร็วโอ้ขาดนอนขาแล้ว
ป่าลินสู้ไหมจบไหม ปัด ปัด
บาทเลยครับป้อนได้เลี้ยงได้จ้ะสิบบาทจ้ะสิบบาทครับสิบบาทจ้ะแวะเลยครับแวะเลยจ้ะป้อนนมหมูสิบบาทครับป้อนอาหารกระต่ายสิบบาทจ้ะป้อนได้เลี้ยงได้จ้ะสิบบาทครับสนใจซื้อเลี้ยงก็สอบถามราคาได้เลยนะครับ สิบบาทครับสิบบาทจ้ะป้อนได้เลี้ยงได้ครับป้อนนมหมูสิบบาทครับป้อนอาหารกระต่ายก็สิบบาทจ้ะ ป้อนได้เลี้ยงได้นะครับป้อนได้แวะครับป้อนได้แวะจ้ะสิบบาทครับ บาทจ้ะ ป้อนนมหมูได้นะครับสิบบาทครับป้อนอาหารกระต่ายได้